ยังไม่เสร็จขนาดนั้นห้ามก็ไปอขอให้หนางใจชั่วเอานางว่าน่าจะเสร็จแล้วนะนะขอดูถ้านิติรักเนี่ยเขาเอาเงินไปให้พักที่ต้นสังกัดที่เขาอยู่เนี่ยเพื่อจะได้ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่เท่าที่ดิฉันชอบเนี่ยชอบเลยฉันช,ช,ชอบชอบไป เออก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่แม่จำปาจะปกป้องช่วยเหลือกันุยฮะทำไมต้องถุยด้วยล่ะคะค,คุณพี่หนึ่งสองอะไรหน้าพี่กลัวมากทำไมเร็สสรว,วสิ้อยบ้านี่ยไปเสียเสียแรงนะวายเอะ อย่างนี้กูมีดเดือดแล้วไม่ได้ไม่ได้เอาลมไปไปเพื่อความก้าวหน้าของด้านเชลลกายอะไรอย่าเงี้ยแล้แกแบบวาเฉยมากถูแล้วมันจะต้องให้เป็นเพ่าแกมาสู่คอน,นั้นสู่คอเลยะไวะอย่างหน้าด้านเสียใจจนเป็นลมสว่านเจ้กระชืบสั่งสลบนี่อะไเนี่ยเจ้กระชืบสั่งสลบนี่เลยเนี่ยอ่าขอโทษค่ะขอโทษทีพี่ไม่ขอโทษลืมแล้วโทษโทษไม่อย่างหน้าด้านเสียใจจนเป็นลมสว่านเจ้ากระทืบซะสั่งสลบนี่เลยไม่ได้เว้ย กระทืบซะหรือกระทืบซ้ำกระทืบทั้งสลบนี่กระทืบซะนี่ซะนี่ก็ไปอย่างเงี้ไปได้กระทืบซะทั้ง